จ้าสวัสดีจ้าวันนี้เราจะมาเผามะเขือยาวนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูตอนต่อไปนะคะ ว่าน้องจะเอามะเขือยาวไปทำอะไรเผาเสร็จแล้วเราน้องจะเอาไปทำเมนูอะไรนะคะ แล้วค่อยมาติดตาม ต่อไปนะคะ นี่จ้ะมะเขือยาวนี่จ้ะ ถ้าเผาได้ที่แล้วเราก็จะมาลอกเอาเปลือกมันเอานี่มันออกนะจ๊ะที่เราเผานี่ เอาผิวมันออกจ้ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะคะ ว่าน้องจะไปทำเมนูอะไร <laughs> เผาให้มันหอมๆก่อนนะจ๊ะเนาะ มะเขือมันแช่ตู้เย็นก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะ เดี๋ยวค่อยมาดูว่าน้องจะเอาไปทำอะไรจ้ะ มีปริศนาอีกเนาะ <laughs> ของน้องนี่ก็จะเผาพริกนะคะ แล้วก็หอมจ้ะ บางคนก็ชอบกระเทียมก็เผากระเทียมด้วยก็ได้นะคะ แต่น้องไม่ชอบกระเทียมถ้าตำแบบนี้ ก็จะตำซุปมะเขือยาวนะคะ เย็นนี้ ก็จะเผาพริกกับหอมแดงจ้ะ บางคนก็ชอบใส่กระเทียมเขาก็จะเอากระเทียมใส่ด้วยนะคะ แต่น้องไม่ชอบน้องก็ใส่แบบนี้จ้ะ สวัสดีค่ะ นี่แหละจ้ะ เราเผามะเขือยาวเสร็จแล้วเนาะ อันนี้น้องก็จะมาทำซุปมะเขือยาวจ้ะนี่เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วจ้ะ ก็มีนี่แหละจ้ะ มีมะเขือยาวที่เราเผาไว้ แล้วก็ มีไข่จ้ะ มีไข่เนาะ มีน้ำปลาร้าต้มจ้ะ นี่ เครื่องก็ มีต้นหอมผักชีสะระแหน่ หอมแดงจ้ะนี่นะจ๊ะ เครื่องทำเราก็มีนี่แหละจ้ะผงชูรส พริกป่นค่ะ แล้วก็มีข้าวคั่วจ้ะ นี่จ้ะ ที่เตรียมไว้นะคะ แล้วก็มีพริกเนี่ยปิ้งไว้กับหอมแดง บางคนก็ใส่กระเทียมด้วย แต่น้องไม่ชอบกระเทียมก็จะเผาแต่ ก็จะปิ้งแต่พริกขี้หนูแล้วก็ หอมแดงจ้ะ ถ้ามันไม่เผ็ดแล้วก็เอา พริกขั่วใส่ด้วยก็ได้จ้ะ เดี๋ยวก็จะให้นิกรเป็นคนทำนะคะ อาจารย์เรามาลงมือทำเลยจ้ะนี่ก็พริกนะคะนี่เนี่ย จ้ะนี่ นี่จ้ะ จะโขลกพริกนะคะอ่ะทีนี้ก็เอา พอได้ค่ะทีนี้เราก็จะเอานี่ลงจากมะเขือลงนะคะ มะเขือลงจ้ะมะเขือที่เราเผาไว้นี่นะจ้ะ เอานี่ออกก่อนสากออกก่อนก็ได้ นี่จ้ะมา เราก็ได้ที่แล้วจะเอาไข่ที่จริงมีเนื้อปลาก็ใส่เนื้อปลานะวันนี้น้องก็จะใส่ไข่ต้มนะคะ เอาไปลองทำกินดูก็ได้เด้อจ้ะซุปมะเขือยาวแล้วก็ใส่ไข่ต้ม จ้ะ เห็นไหมจ้ะในใส่ไข่ต้ม เอาเครื่องลงเลยค่ะ เครื่องก็มีต้นหอมผักชีสะระแหน่ผักชีฝรั่งหอมแดงนี่นะใส่ให้หมดเลยค่ะ
เดี๋ยวคนลงก่อน
บ้านนี้ชอบใส่เครื่องเยอะๆเด้อจ้ะอร่อยเนาะ จ้ะโอ้สีสันน่ากินค่ะ ก่อนชิมดูยัง <laughs> ขาดอะไรชิมมาช้อนเล็กชิมเลยค่ะ
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยว นี่ค่ะซุปมะเขือยาวใส่ไข่นะคะ ต่อไปเราก็จะตักเสิร์ฟนะคะ อีกหน่อยนึงไม่ต้องหมดก็ได้พี่ โอเคค่ะ อันนี้จ้ะ ซุปมะเขือยาวด้วยจ้ะเด้อแบบบ้านๆมากินด้วยกันจ้ะ นี่จ้ะ มาอร่อยอร่อยด้วยกันเด้อมาแซ่บๆนำกันได้จ้าบ้านน้องนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะ ซุปมะเขือยาวใส่ไข่ต้มจ้ะหรือใครจะใส่ปลาก็ใส่ได้นะคะ มะเขือเผานี่จะหอมมากเลยจ้ะนี่ หอมเพราะว่ามะเขือเราไปเผาถ่านเนาะ มันก็จะหอมจ้ะ คลิปนี้น้องก็จบไว้แค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนะจ๊ะให้หน่อยนะคะกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะถูกใจก็ อย่าลืมเด้อจ้ะกดกระดิ่งติดตามให้หน่อย <laughs> สวัสดีค่ะ